ตอนที่ 408 ลองชิมอาหาร มีกั้งขวางคอขนาดนี้หลินเว่ยเว่ยจึงกอดเขาต่อไม่ไหว นางปล่อยตัวบัณฑิตน้อยแล้วคว้ามือไปจับหงแดงไปเรียนคำพูดเหล่านี้มาจากใครคราวหน้าถ้ายังได้ยินเจ้าพูดจาเหลวไหลอีกระวังข้าจะถอนขนทั้งหมดของเจ้า ไม่กล้าแล้วข้านกแล้วข้าปิดปากนกยิ่งปิดยิ่งเฉาโฉเจ้านกน้อยพยายามดิ้นออกจากมือนางพอหลุดออกมาได้ก็รีบกระพือปีกแล้วบินขึ้นฟ้าแต่โดนอินทรีทองจับตัวกลับมาให้หลินเว่ยเว่ยอีกรอบ หลินเว่ยเว่ยเอาเจ้านกน้อยไปใส่ปากเจ้าดำนกกับหมาป่าคู่นี้กัดกันมาตั้งนานแล้วทั้งรักทั้งเกลียดกันอยู่ร่ำไป นกบินหนีหมาป่าโดดตะปบสนุกสนานเชียวล่ะ แน่นอนว่าเจ้าดำไม่ได้ทำร้ายหงแดงจริงๆอย่างมากก็แค่ถอนขนเล่น 2-3 เส้นและใช้น้ำลายช่วยอาบน้ำให้มัน เจ้านกน้อยกรีดร้องยิ่งกว่าหมูถูกเชือด ต้นเดือนสี่หลินเว่ยเว่ยก็เริ่มเก็บข้าวของและพาบัณฑิตทั้งสามเดินทางออกจากบ้านเดือนสี่เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิที่มีอากาศอบอุ่นจึงมีสายลมและแสงแดดย่างอกเงยและเสียงนกร้องจิบจิบตลอดทางอารมณ์ของคนก็แจ่มใสสดชื่นขึ้นมาเช่นกัน3 วันต่อจากนั้นทุกคนก็เดินทางมาถึงเมืองจงโจวและตรงไปยังบ้านที่เช่าไว้ทันทีเจ้าของบ้านเช่าก็ใช้ได้มาก พอเห็นว่าใกล้ถึงการสอบแล้วก็เข้ามาทำความสะอาดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆรถม้าถูกนำไปจอดไว้ที่คอกม้าหลังบ้านเช่าสัมภาระถูกขนลงบ้านถูกเช็ดถูจนสะอาดอีกรอบผ้านวมถูกวางบนเตียงสภาพอากาศในเดือนสี่แม้ไม่ต้องจุดไฟให้เตียงเตาอบอุ่นแต่ตอนกลางคืนยังค่อนข้างเย็นอยู่ ดังนั้นจำเป็นต้องใช้ผ้านวม หลินเว่ยเว่ยเน้นทำความสะอาดห้องครัวเพราะบัณฑิตที่มาสอบในสมัยก่อนมีน้อยคนนักที่จะเข้าครัวทำอาหารด้วยตนเองและด้านในก็ไม่มีของอะไรทั้งนั้น นางออกไปเดินซื้อของให้คนขนฟืนมาส่งและยังซื้อน้ำมันเกลือซอสถั่วเหลืองน้ำส้มสายชูส่วนข้าวสารและแป้งเป็นของที่ขนมาเองซึ่งก็เป็นผลผลิตจากมิติน้ำผู้วิญญาณ ดังนั้นย่อมดีกว่าของนอกมิติหลายเท่า ถูกต้องข้าวขาวรุ่นแรกในห้วงมิติถูกเก็บเกี่ยวแล้วเมล็ดที่หลุดออกจากเปลือกข้าวมีขนาดอวบอ้วนกลิ่นหอมและรสชาติดีแน่นอน ตอนมาถึงบ้านเช่าก็เลยเวลากินมื้อเที่ยงไปแล้วหลินเว่ยเว่ยจึงทำข้าวอบล่าฉางกุนเชียงที่ใช้เวลาทำน้อยที่สุดให้พวกเขากิน ข้าวอบที่ทำมาจากข้าวในมิติน้ำผู้วิญญาณส่งกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วทุกคนทุกแห่งหลินจือเหยียนและเผิงหยูเหยียนกินชนิดไม่หยุดปากแม้แต่เผิงเจียเหลียงที่มาเป็นเพื่อนก็รู้สึกโชคดีที่ได้มาทำหน้าที่นี้แทนบิดาไม่อย่างนั้นคงพลาดข้าวอบที่อร่อยสุดยอด การสอบในครั้งนี้ครอบครัวของเผิงหยูเหยียนให้ความสำคัญมากเนื่องจากคิดว่าหากเขาสอบบัณฑิตถงเซิงได้ก็คงเยี่ยมยอดไปเลยวันหน้าพอสองพี่น้องตระกูลลินีเอกเนือนไปแล้วจะต้องถูกหยิบยกเรื่องสามีมาเปรียบเทียบกันแน่เวลาเผชิญหน้ากับเจียงโม่หานเขาจะได้ไม่ขายหน้าจนเกินไป เดิมทีนางเผิงและนายท่านเผิงจะตามมาด้วยแต่เผิงหยูเหยียนห้ามไว้และบอกว่าคนเยอะเกินไปจะส่งผลต่อการสอบของตนเอาได้เผิงหยูชางพี่ชายถึงขั้นเตรียมรถม้าไว้เรียบร้อยเพื่อจะมาส่งเขาที่นี่แต่โดนบุตรชายเผิงเจียเหลียงเข้ามาขัดขวางไว้ก่อน หลังจากเผิงยูเหียนบล็อกบลากลานคลานในครอบครัวแล้วมารวมตัวกับพวกเจียงโม่หานก็ถึงขั้นถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขานึกขอบคุณบ้านตระกูลหลินที่ไม่กดดันลูกเขยคนโตอย่างตนเลยสักนิดเมื่อแรงกดดันน้อยก็ย่อมทำให้เดินได้ไกลกว่าเดิม วันรุ่งขึ้นพวกเมิ่งจิ่งหงทั้ง3คนก็เดินทางมาถึงห้องจำนวน7ห้องภายในบ้านเช่าเต็มหมดแต่ละคนยังพาบ่าวรับใช้มาด้วย บ้านหลังนี้จึงมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที เมื่อพวกเมิ่งจิ่งหงมาถึงก็เข้าไปเบียดกันในห้องของเจียงโม่หานทันทีพวกเขานำข้อสงสัยที่เกิดจากการอ่านตำรามาปรึกษาเจียงโม่หานรู้สึกว่าตนเป็นเหมือนสำนักศึกษาภาคเอกชนที่มีนักเรียนเพิ่มขึ้นมา5คนเขาจึงใช้เวลาช่วงโค้งสุดท้ายนี้เสริมความรู้ที่ขาดหายสำหรับการสอบฝูซื่อให้ทุกคนเมื่อถึงวันสอบฝูซื่อแล้วบัณฑิตทั้ง5ก็มีความมั่นใจในตัวเองมากพอสมควร ร้านขนมหวานหนิงจี้ในตัวเมืองจัดกิจกรรมลองชิมอาหารโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอาหารครานี้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองกินเปล่าจะมีรสสัมผัสกรอบหอมพอนำไปเติมน้ำร้อนก็จะได้บะหมี่เส้นเหนียวนุ่มที่หอมอร่อยหนึ่งชามหลังจากพวกบัณฑิตที่มาเข้าสอบได้ชิมแล้วก็พากันซื้อไปอีกจำนวนมาก เพราะมีประสบการณ์มาหนึ่งสนามแล้วหลินเว่ยเว่ยจึงตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหารเช้าแสนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสารอาหารให้แก่พวกบัณฑิตจากนั้นพวกเขาก็ไปรอหน้าประตูสนามสอบเมื่อเข้ายามเหมา 5-6:59 น.ประตูสนามสอบก็เปิดออกและบัณฑิตนับพันคนก็เข้าแถวกันอย่างยาวเหยียดเพื่อเข้ารับการตรวจสอบตัวตนและอาหารตามลำดับ